นี่คนที่ไปเรียนวิปัสสนาธุระนะถามว่าได้เรียนปริยัติไหม เรียนนะ คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนให้ ว่าอยากทำสมถะทำอย่างนี้นะ จะทำวิปัสสนาต้องทำอย่างนี้นะ รู้วิธีทำสมถะรู้วิธีทำวิปัสสนา รู้เงื่อนไข ที่เกื้อกูล แก่การปฏิบัติ เช่นต้องมักน้อยสันโดษฝักใฝ่ในความวิเวกนะ ไม่คลุกคลี ปรารภความเพียร ให้ตั้งใจรักษาศีลให้ฝึกสมาธิให้เจริญปัญญา นี่เส้นทาง ที่จะเรียนสิ่งเหล่านี้ สมถกรรมฐานก็เรียนหลักของสมถะ อารมณ์อันแรกคือเรื่องอารมณ์กรรมฐาน อารมณ์ของสมถกรรมฐานนะไม่เลือก สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ มีหลายอย่าง อันหนึ่งเรียกว่าอารมณ์บัญญัติ เช่นพวกคำบริกรรมทั้งหลายนะเป็นเรื่องที่เราคิดขึ้น เรียกอารมณ์บัญญัติหรือการคิดพิจารณาร่างกาย ว่าเป็นปฏิกูลอสุภะอะไรเนี่ยเจือการคิดลงไป ก็เป็นอารมณ์บัญญัติ อารมณ์ตัวที่สอง สามสี่ เป็นอารมณ์ปรมัตถ์ เป็นอารมณ์ ที่มีสภาวะรองรับ อย่างความคิดไม่มีสภาวะรองรับ คิดเรื่อยๆเหมือนฝันฝันไปจับต้องอะไรไม่ได้ นี่อารมณ์ ปรมัตถ์นะก็มีสามอัน รูปธรรมนามธรรมกับอารมณ์นิพพาน การทำสมถกรรมฐานนะไม่เลือกอารมณ์ ใช้อารมณ์บัญญัติก็ได้ เช่นเรานั่งสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ หรือเราคิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงคิดเอาคิดเอานะ คิดถึงธรรมะหมวดนั้นหมวดนี้ คิดพิจารณาร่างกาย มีองค์ประกอบอย่างนั้นอย่างนี้ เจอการคิดอยู่ ถ้าเจอการคิดอยู่เนี่ย ก็เรียกอารมณ์บัญญัติ ใช้ทำสมถกรรมฐานได้แต่ทำวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ อย่างเวลา คนมาบวชนะพระหนุ่มเณรน้อยอะไรเนี่ยจิตมีราคะ เจริญวิปัสสนาอะไรก็ยังไม่เก่งไม่เป็น ก็ทำสมถะ เพียรพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะอะไร